มันเลิก
อ้าวตามถูกจัง
มันเลิกแล้วนี่นะมันเขตพาเข้าไปถึงบ่แล้วครับ อันนี้เป็นตลาดอะ
เอออันนี้ตลาดของ
ของกินสุกเด้ออันนี้เด้อ เกาะล้านยามแลง ยามค่ำคืน
อ้าว ถ้าทุกคนที่นั่ง
ทางนี้ดีกว่านะดีกว่าห้างอันนั้นเนาะ
เข้ามาในขนาดเลยว่ะ แต่ว่าได้วิวงามอ่ะ
จักหน่อย
ไปทุกคนตอนนี้พ่อก็ฮ้อนฮั่น
จักหน่อยเราก็บ่อยากไปแล้วเราก็บ่
บรรยากาศฮ้านก็งามดี ทุกคนบรรยากาศฮ้านโคตรงามเลย ป้าทุกคนฮ้านนี่บรรยากาศโคตรดีเลย
มันจะเล่นในคุณ
หรือว่าจะเอาไปโต๊ะนี้กับโต๊ะนี้ครับ
เอาโต๊ะเนี่ย
อันนั้นเป็นโต๊ะนั่งพื้นครับ
เอา
โอ้โคตรงามเลย แสงนางเหนียวบ่ คักก่อนนะ คนป้าบรรยากาศดีขนาดนี้ เอิ้นว่าครัวเฉลียงลมเนาะ นี่บ่นักถ่ายรูป โอ้มันจะเป็นน้ำกระทบชายหาด โคตรงามเลย เห็นวิวเมืองพัทยาพร้อม บรรยากาศฮ้านดีแท้ดีว่ะ นี่มาเออ
อะไรเกาหลี
เออฮ้านนั้นซันเซ็ต
อันนั้นมันมีอันมีไฟ
ซันเซ็ตเต้งเอาไปเต้ง
เอามา
นี่ทุกคนอาหารเข้ากันมาเกือบจะครบแล้วเนาะ ยังบ่ครบอีกยังเดี๋ยวเต้งเอาน้ำเพิ่นแหน่ ป้ามีกุ้งเผาอยู่ทุกคนเราสั่งกุ้งพร้อมเนาะ มาเต้งเต้งเอาน้ำเพิ่นไหม
โอ้
ฮะกุ้งกุ้งกุ้ง
เอา
กุ้งเผาเด้อใครมากุ้ง
นี่มันมาอีกพอมั้ง
ทุกคนอาหารที่เราสั่ง
เอาไป
เราไม่ได้กินข้าวแล้ว เราจะถ่ายวิดีโอไหม
ถ่ายอยู่นี่เด้อ
ไม่ได้ไปก็ได้มาให้อยากเห็นแล้ว เอาเป็นโต๊ะ
ดีงาม
ก็เริ่มมาคิดแบบนี้เลย
บ่เคยไป
คิดแบบแล้วอ่ะ
ขี่ไปก็ได้ บ่
มันใช้เวลาโดด
ถ่ายรูปได้จากมาถ่ายรูปกันมาถ่ายไหม ฮัลโหลสบายดี ตอนนี้เราอยู่อัน
หน้าเกาะล้านหน้าท่าเรือหน้าบ้าน
เกาะล้านท่าหน้าบ้านเดี๋ยวข้างหลังเขาเนี่ยมองนี่มันทางครับ ลงเรือมาจาก ท่าหน้าบ้านอันนี้มันท่าหน้าบ้าน
นี่ตอนกลางคืนเนาะ
นี่เดี๋ยวเอาไป
มาสไลด์เขาบ่ค่อยได้เห็นตอนกลางคืนเนาะว่าเป็นจั่งใด
ไปอันนี้สิให้เบิ่งข้างหน้าเด้อมันเป็นจังไดเด้อ นี้
บ่อนตอนนี้เช่ารถจักรบ่น่ะบ่อนนี้ บ่อนเช่ารถหมดเลย
มีคาเฟ่อเมซอนนำเด้อ
เขาขี่เบิ่งวิว
ปึ๊บเจอเซเว่นอีเลฟเว่นเลย
มีบ่อนเดียว
มีบ่
บ่อนเดียว
ท่าเดียวท่าละบอนอยู่ท่าตะแวนก็มี
อ๋อแม่นหวะ
อืม ท่าตะ
ที่ตลาดยังบ่ปิดเนาะขนาดดึกแล้วเดะนี่
มียำ
ยากมาก โอ้โฮ มีหลายเลยแหละ ตอนนั้นยังน้อยๆซะเนาะ ไป ไปพักผ่อน